คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระวจนะของพระเจ้านั้นเที่ยงธรรม และพระราชกิจของพระองค์ก็สำเร็จด้วยความซื่อสัตย์ พระองค์ทรงรักความชอบธรรมและความยุติธรรม แผ่นดินโลกเต็มด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้า และโดยพระวจนะของพระองค์ ฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นมากับบริวารทั้งพวง ก็ด้วยลมพระโอษฐ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า จิตวิญญาณของพระองค์หลายรอคอยพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์และเป็นโล่ของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ ในพระองค์นั้นไม่มีเงาความปรวนแปร พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า พระเนตรของพระองค์เห็นคนชอบธรรม และพระกรของพระเจ้านั้นสดับคำอ้อนวอนของผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ เพราะเห็นแก่ความรักมั่นคงของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานของประทานฝ่ายวิญญาณแก่ข้าพงหลายตามชอบพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับแผนงานแห่งความรอดผ่านทางพระเยซูคริสต์เพื่อช่วยบรรดาผู้ที่อยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายให้เป็นอิสระและมีเสรีภาพในฝ่ายวิญญาณพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า บุคคลที่สนใจในพระวจนะของพระองค์จะพบของดี แต่ผู้ใดที่ดูหมิ่นพระวจนะของพระองค์จะนำการทำลายมาสู่ตนเอง เหตุเพราะได้เปิดโอกาสให้แก่มาร คริสเตียนไม่น้อยในเวลานี้ เริ่มต้นด้วยพระวิญญาณ แต่ท้ายสุดกลับจบลงด้วยเนื้อหนัง ต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ และยังได้ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม เข้าไปพัวพันกับการงานของเนื้อหนังไม่เว้นในแต่ละวัน ซึ่งเป็นเหตุให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ทั้งบาปทางความคิด บาปทางคำพูด และบาปทางการกระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างวินัยฝ่ายวิญญาณให้แก่ข้าพงหลาย ในการภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพทย์ผู้กอบด้วยฤทธิเดชและการอัศจรรย์ โดยพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่ยากเกิน ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงวางพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์บนร่างกายของข้าพงหลาย ขอทรงเมตตารักษาเยียวยาให้หายโรคอย่างอัศจรรย์เกิดขึ้นในวันนี้ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เผาทำลายวิญญาณแห่งการล่วงประเวณี และวิญญาณชั่วต่างๆ ที่เบียดเบียนชีวิตของผู้คนจำนวนมากมายอยู่ในเวลานี้ ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงขับไล่ความมืดบอดฝ่ายวิญญาณ ในชุมชนที่ข้าพงหลายได้อาศัยอยู่ ขอให้ทุกๆครัวเรือนละทิ้งรูปเคารพ อันเป็นผลงานที่สร้างขึ้นจากมือของมนุษย์ และขอทรงหันใจของเขาทั้งหลาย มาแสวงหาพระผู้สร้าง ซึ่งเป็นผู้ประทานชีวิตให้แก่เขาทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้า ขอให้พี่น้องคนไทยได้รับความรอดตามพระสัญญาสิ้นทุกๆคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน